สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Go Life Channel นะครับ ช่องเล็กๆของคนใช้ชีวิตนะครับ สวัสดีสำหรับยามเช้านะครับ วันนี้ก็วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวนะครับ ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วครับสำหรับ ปีศักราชใหม่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือจะเอาใจสายตกโดยเฉพาะนะครับ จะพาไปตี เหยื่อปลอมตก ปลาหาปลาช่อนมาทำกับข้าวกินนะครับ เอาใจสายตก ทุกๆท่านนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ ครับผมและทุกครั้งที่ผมกลับมาถึงหมายบ้านยายผมนะครับ ผมจะไม่ลืม อาวุธคู่กายผม คันเบ็ดคู่ใจครับ เดี๋ยวเราเรามาลองตีก่อนครับ โดนแล้วครับ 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 ว้า นี่ แป๊บนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะคีบปลาให้ดูครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆครับกำลังต้มเลยครับ เหงื่อแตกเลยตัวแรกแต้มแรกครับผม ขอบคุณครับ โอ้ยหลุด เจ้าจอร์ด โดนแล้ว ใส่ปอก แดดร้อนมากครับ นี่ครับ สองแต้มครับวันนี้ ตัวใหญ่หลุดไปตัวหนึ่ง โอเค พอได้ทำกับข้าวกินครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม